สวัสดีครับก็มาพบกับผมในรายการ iFat Page นะก็วันนี้ก็จะมาต่อจาก quest ที่สองเลยนะ quest นี้ต้องหา quest ที่มันมันซะแล้วนะโอเค อ่ากูทำผิดก็เป็นนะเนี่ย quest ที่มันมันนะ เออ โอ้ยเป็น จามนิดนึง <laughs> โอเค quest นี้น่าจะมันมั้ง ไปกันโลดบิน เออบินต่ำๆแบบนี้นะดี บินข้ามลาวา ฮูฮูฮู จี้น่ากลัว อ่าอ่าหัวดิ่งหัวดิ่ง ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วเอ้ยอันนี้ก็ถึงแล้วก็กระโดดเอา โดด โดด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว อ้าวถึงแล้วอะไรวะ ไม่น่าน่าน่าจะอ้าวไอ้ห่าจะบอกได้ว่าบิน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 อย่าบอกนะบิน
All right, it's salvation time. Satan's using his magic to send souls skyward and downward into oblivion.
อะไรเนี่ย
That's where you come in. Catch the falling souls before they hit ground and use an arcane blast to free the souls rising upward.
อะไรเนี่ย อะไรวะ
Of course, once you do that, you'll still have to catch them before they drift off to their death.
อะไรวะ
Speed is key here. You'll get a bonus for every soul you can save before touching down. Now let's go save some clients. I mean souls. Poor, poor souls that need help.
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว น่าจะให้เราบินชนพวกผีกองกอย นะ ขนาดนรกนะยังได้มีการ บินชนผี อ่ามีแต่ไก่ชนนะนี่ชนผีนะ ไก่ชนผีชน โอ้ยเอาไปดิมันมาแล้วนู่น เฮ้ยมันตกลงมาแล้ว โกได้แล้วเนี่ยโกโกอยู่เนี่ย เอ้ยยายาดิ่งพระสุธาตีมโมได้ อย่าได้ดิ่งพระสุธาเลยทีเดียว เอาเล็งเป้าหมายยิง เอ้ยอย่าบินบินบิน
Got a touchdown.
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงติงพระสุธา
Damn it.
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ไปหนึ่ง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 เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงไอ้ผีของก้อยเดี๋ยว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 ยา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 เออโมได้แล้วโอเคโอเคโอเคได้แล้วโอเคโอ้ยยังไงยังไงอือสั่นหัวสั่นหัวโอ้ยตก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 บินบินโอเคโอเคโอ้ยมันต้องไปเอาพลังก่อนแป๊บนึงนะดูท่าทางน่าจะยากนะเนี่ยเรียนเนี้ยยากแน่นอนเลย
This is bad timing.
บินขึ้น
Need to rest the wings.
โดดโดดตึกแล้วโดดตึกแล้วงานนี้โดดตึกแล้วโดดตึกโดดตึก
Got a touchdown.
ไหนมันอยู่ไหนนั่งไงนั่งไงนั่งไงเอาบินดิ
This is bad timing.
รอ อะไรวะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึงเห็นแล้วตัวนึง
Need to rest the wings.
ฮ่าเอ้ยอะนี
Now's the time to collect as many souls as I can.
่ ได้ไปสองอ๋อให้เก็บเงินให้ครบสี่พันนะโอ้ยอันนี้ก็ช่วยนะเอาเลยอือปึ้มอย่างนั้นเฮ้ยเข้าไปในกำแพงดีกว่าเห็นแล้วตัวนึงเห็นแล้วตัวนึงเร็วเร็วเร็วยิงปื้มอ้าวสวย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 งานได้ละพันนั่นแหละโอ้ได้แค่พันแปดเดียวนะอ้าวเฮ้ยอ๋อถ้าหมดเวลามันก็จะหายไปใช่ไหมโอ้เข้าใจแล้วอ้าวอ้าวอ้าวไอ้ห่ามันหายไปทีละอันทีละอันนะเนี่ยแต่ว่าเราเฮ้ยมันเกิดใหม่อะไรวะ
This is bad timing.
มันไม่ใช่มันไม่ใช่เกิดใหม่กูกำลังตกนั่นนั่นนั่นโอ้โหน่ากลัวมากเฮ้ยเอ้ย
Damn it.
ได้กี่ตัวละมีกี่ตัวแล้วเหลือเอ้ยไม่ใช่มันต้องคลายหมดคลายหมดคลายหมดยิง กูได้ไหมกูได้กูได้ไหมต้องต้องต้องดูนะว่าได้หรือไม่นะ ได้หรือไม่ ไปเห็นแล้ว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 แค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแปด เจ็ด หก ห้า สี่โอ้ย เกือบไม่ทันเลยทีเดียว อืมดีนะที่ยังครบ ประมาณเกรดเงินนะ ทองแดงอ่ะเออยังดีนะที่ยังได้อ่า ทองแดงนะโล่ทองแดงนะโอ้ดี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 ที่ยังได้โล่ทองแดงอ่าได้แค่ทองแดงนะ อ๋อ ไม่ถนัดจริงๆเรื่องการบินแล้วก็ยิงแบบนะ แต่ถ้าเรื่องแบบยิง สุดยอดมากยิงแบบบินบินไปแล้ว ว้าวโอเค มันอยู่นะถือว่าทำให้เสียวไส้ดี โอ้มันดีจนตกมันมันตก
Got a touchdown.
โอ้โอเค สำหรับ quest ที่สามก็ได้จบไปแล้วนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆจากเราไอแฟนเพจด้วยนะครับบ๊ายบาย